สวัสดีค่ะ เพื่อนๆคะ บ้านไหนที่พ่อบ้านซนกว่าลูกบ้างไหมคะ วันนี้จะมารีวิวความซนของพ่อบ้านบ้านนี้กันค่ะ มาดูกันค่ะ นี่เป็นเสื้อคาราเต้นะคะ จริงๆแล้วเขาต้องเป็นสีขาวนะคะ แต่ดูความเย็นของเขา เนี่ยค่ะ เลอะขนาดนี้จะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ถ้ามันซื้อได้ง่ายๆ ราคาเบาๆ แล้วก็แม่คงทิ้งไปแล้วค่ะ มาดูรองเท้านะคะ นี่ เยินค่ะ เปื้อนสกปรก แถมขาดด้วย นั่น แหม แม่ก็จัดการแช่ไฮเตอร์น้ำส้มสายชูแล้วก็ผงซักฟอกนะคะ แช่ไว้คืนหนึ่งแล้วตอนนี้เราจะมาเริ่มขัดกันค่ะ แม่ใช้ตัวช่วยเป็นสบู่มะพร้าวนะคะ ตัวนี้ตัวดังใน TikTok เลยค่ะ เรามาเริ่มถูๆขัดๆกันเลยค่ะ ก็ใช้สบู่นะคะ ถูๆไปที่เนื้อผ้าค่ะ แล้วเราก็ใช้แปรงขัดค่ะ ขัดจนสะอาดเลยนะคะ แล้วเราก็มารีวิวกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากแห้งแล้วนะคะ เสื้อตัวนี้หนักมากนะคะ ประมาณ 2 กิโลเลยค่ะ ราคานี่คือจัดว่าแพงค่ะ ถ้ามันถูกแม่คงทิ้งไปแล้วค่ะ คราบสกปรกหายไปแล้วนะคะ ถือว่าสบู่อันนี้จัดการได้ดีมากค่ะ ก็ให้หนุ่มๆเข้าไปผจญโลกได้ตามสบายเลยค่ะ